เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการโอนเงินหรือเติมเงินให้เครื่องระบบ Ais จะเติมให้เครื่องที่ผมถ่ายอยู่นั่นเองนะ เราใช้โทรศัพท์แบบนี้ จริงๆจะใช้เครื่องที่เป็น Ais เครื่องใหญ่ๆก็ได้โอนนะฮะ กล้องผมอาจจะไม่ชัดแต่ก็พอดูได้ เราก็ไปเช็คยอดเงินแล้วก็จันดอกจันหนึ่งโอ้ยจันหนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับอ่าก็มีสี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์ก็โอนเงินก็กดดอกจันวิธีโอนเงินกดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์เอ้ยจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่งดอกจันเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสามหนึ่งหกเก้าสามสามหกเจ็ดดอกจันจำนวนเงินนะครับดอกจันจำนวนเงินผมจะโอนยี่สิบก็ยี่สิบยี่สิบนะตามด้วยสี่เหลี่ยมนี่ฮะดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันหนึ่งดอกจันเบอร์โทรศูนย์สามหนึ่งหกเก้าสามสามหกเจ็ดดอกจันจะเติมจำนวนตังยี่สิบนะนี่ยี่สิบโอเคกดโทรออกครับกำลังขอบริการนะครับคุณได้ทำรายการเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะก็เดี๋ยวมันจะเห็นไหมฮะก็จะมาทันทีเลยยี่สิบบาทเออและใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ